ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ไม่เข้าใจสักทีในความต้องการ ความรักเอ่ยฉันบอก
วันนี้เราก็มาพักเป็นคืนที่สอง ตอนนี้เราอยู่ที่มอหินขาวนะคะ อ่า บรรยากาศเป็นบรรยากาศค่ำคืนวันนี้เรามาประมาณสามทุ่มใช่ไหมประมาณสาม
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็อากาศ ก็จะมาถ่ายดูดาวเนาะ แต่วันนี้ก็สว่างนะ
ดูดาวให้ดูค่ะ
โอเคจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ
กิจกรรมเด็ดๆสุดสยิวสำหรับผู้พักแรมที่ผาหัวนาค
โอเคครับ
ขอแนะนำคือการมาชมดาวที่มอหินขาว ที่มีความงามอย่างสุดบรรยายแต่แฝงไปด้วยความเสียวสันหลังเย็นวาบ แนะนำให้ขออนุญาตที่ทำการอุทยานภูแลนคาจุดชมวิวผาหัวนาคไว้ก่อนเพื่อสะดวกในการเข้าออกอุทยานหลังเวลาปิดอุทยานคือหกโมงเย็น
ก็ จะเข้านอนกันแล้วครับสี่ทุ่มแล้วไปถ่ายได้ดาวมานะครับ นี่ สภาพนะครับตอนนี้ ให้ดู หลับหลับอยู่นะครับนั่น นอนหน้าเต็นท์เลย ง่วงจัดเอ้า ตื่นมาแล้วแอบได้ยินเราพูดอีก สบายครับอากาศดีมาก คืนที่สองเรา สบายสบาย <laughs> โอเค
ไม่เอาถึงเช้าก่อน
อืมว่าไงเจ้สวยไหมตรงนี้
สวยค่ะ
วิว
กำลังอร่อย
สูงสูงเลย โทษครับ <laughs> นี่เป็นจุดที่ชมดาวนะครับ นี่ตอนกลางคืน กลางคืนไม่เดินมา สวยงาม บริเวณนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาหัวนาคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าสวยงามแค่ไหน นี้เป็นจุด เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับผาหัวนาคนะ ประมาณหกร้อยกว่าเมตรนะครับผม ก็เป็นพื้นที่บริเวณแนวหน้าผานะครับเป็นจุดชมวิวตามบริเวณแนวหน้าผา โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมีอะไรน่าดู โอ้ลมแรงมากอะ
ลมแรงอะขาอ่อนมาดูข้างล่างเดี๋ยวโอ๊ย
โอ้
เอ้ยยืดขยับขาไม่ได้
สูงจัด มินไม่ขึ้นเรา ทำมิวสิกอยู่นั่นเร็ว หน้าโขดหินที่ยื่นออกไปนะครับเป็นเอกลักษณ์ของผาหัวนาคนะครับ เหมือนกับหัวพญานาคนั่นเอง จะเป็นที่มาของชื่อนะครับ
ที่ผาหัวนาคนะคะชมบรรยากาศวิว โอ้โห มัน สวยค่ะ แล้วแต่ว่ามันก็เสียวด้วย อ่าผาหัวนาคมันจะมี มีก้อนหินที่มันยื่นๆออกมาลักษณะคล้ายพญานาค หัวพญานาคด้วยนะ ลมแรงมาก โอ้โหคนถ่ายก็ขาอ่อน คนนั่งก็ขาอ่อน <laughs> บาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดูวิว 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 โอ้ยวิวสุดลูกหูตาแต่ขาอ่อนมากตอนนี้ไม่ไหว <laughs> ลมแรงด้วย
นั้นมีหินเหมือนลูกกบเลยนะ <laughs> กบสองตัว
หัวใหญ่เลยหัวมีตาด้วย
หืม ไหน โอ้เหมือนงูจริง หินคล้ายงูเลยมีตาด้วย
มีตา
โอ้มีตาด้วยเห็นปะ อืม
นี่เหรอฮะนี่ปูเหรอ ปูยังไงให้เป็นปู
หลวงศรีวิชัยหลวง สมหมาย
ตอนนี้นะคะอากาศเย็นจนร้อนนะคะ
หลวงจันทร์ หมื่นสิง
ร้อนชื้น
อันนี้อ่ะ
มันชื้นอะอากาศมันชื้นตัวเลย
ใช่นั่นหน้าฝนไงเป็นหน้าฝนจะร้อนเย็นร้อนเย็นแบบชื้นอ่ะไม่ร้อนหรอกเย็นชื้น
นี่แหละอันอันนี้มอหินขาว
ก็คือตอนนี้คือทางที่เหงื่อจะออกก็คือข้างหลังตรงนี้ก็คือแบบ
เดี๋ยวเราจะกำลังจะไป เฮ้ยนี่ไงจริง
ตากผ้าไม่แห้งตรงนี้ดีกว่า
เนี่ย
งั้นไปกันเลย
อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปเราก็พูดว่านี่นะคะ คืออ่าสถานที่ที่เป็นมอหินขาว แท่งที่หนึ่งจะ ลือนามว่า
อืมมีชื่อด้วยเหรอ
ปู่ฤาษี
อ๋อท่านนี้หนึ่งคือปู่ฤาษีเหรอ
ขอโทรศัพท์หน่อยใครมีบ้าง
เออแท่งที่สองคือหลวงศรีวิชัย
หลวงศรีวิชัยเหรอ
แท่งที่สามคือหลวงสมหมาย
อืม
แท่งที่สี่คือหลวงจันทร์
สม สมชายไม่ใช่
และ สุดท้ายแท่งที่ห้าคือหมื่นสิงขอน
โอ้มีชื่อเหรอเนี่ย
เนี่ย โอ้มีชื่อ
เออแต่มันหน้าเหมือนคนจริงๆ
เออมือเหมือนรูปคนล่ะ
เหมือนตรงไหนอ่ะ
อืม
นี่ไงดูสิ
โอ้ดีดีเป็นข้อมูลที่ดี
นี่ไงเนี่ยเอออันเนี้ยเหมือนหัวนาคมากเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยบอกเฮ้ยเหมือนหัวนาคแล้วก็มีพญานาคอ้าปากด้วยเนี่ยอันเนี้ย
โอ้
เห็นยัง
อืม
อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เหรอสุดนี่เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยดูดิป้าลองดูตรงนี้
รอรอรอบนหัวหน้าเลยเหรอ
ความเชื่อจากอดีตที่มาของชื่อผาหัวนาค จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ตั้งแต่สมัยโบราณ
ว่านี่เหมือนผาหัวนาค นี่เหมือนพญานาคมากปากนะ
เล่าว่าบริเวณนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกันทั้งกลุ่มหินห้าแท่งกลุ่มหินเจดีย์กลุ่มหินโขลงช้างกลุ่มหินต้นไทรถ้ำสามหลุมและผาหัวนาค
จะลม
คำว่าผาหัวนาคเป็นชื่อที่สืบเนื่องมาจากพญานาคชื่อนาโคที่คอยปกปักรักษาและคุ้มครองชาว
เออหยุดหยุด
อันนี้ม้า
นครกลางหาวมาตั้งแต่อดีตกาลโดยพญานาคนาโคอาศัยอยู่ในถ้ำที่รู้จักกันในละแวกนี้ว่าถ้ำสามหลุมที่มีทางออกบริเวณหน้าผา
ขี่ม้าตรงนี้
ด้านล่างจะงอยหินที่ยื่นตรงจุดชมวิวผาหัวนาคนครกลางหาวมีที่ตั้งของเมืองอยู่บริเวณกลุ่มหินเจดีย์กลุ่มหินโขลงช้างกลุ่มหินต้นไทรชาวนครกลางหาวมีความเลื่อมใสศรัทธาต่อพญานาคนาโคมากในทุกวันเพ็ญสิบห้าค่ำของทุกเดือน ชาวนครกลางหาวได้รวมตัวกันบริเวณหน้าผาเพื่อประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาซึ่งพญานาคนาโคจะมาปรากฏกายบริเวณพิธีและแผ่เสียรออกเจ็ดเสียนเพื่อที่จะร่ายมนต์เพื่อเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันและปกปักรักษาชาวประชา และอาณาบริเวณเมืองนครกลางหาวจนถึงบริเวณหน้าผาฝั่งด้านทิศตะวันตกเมื่อเวลาล่วงเลยมาปรากฏว่ามีจะงอยหินบริเวณหน้าผายื่นออกมาตามทิศทางที่พญานาคนาโคแผ่เสียรนับรวมได้เจ็ดจุด และมีลักษณะเหมือนกับหัวนาคนับตั้งแต่นั้นมาจึงเรียกขานบริเวณนี้ว่าผาหัวนาค หลังจากวันเพ็ญสิบห้าค่ำพญานาคนาโคก็จะกลับลงไปที่ถ้ำสามหลุมเพื่อจำศีลภาวนาและเมื่อถึงวันเพ็ญสิบห้าค่ำพญานาคนาโคก็จะขึ้นมาคอยดูแลปกปักรักษา และคุ้มครองชาวนครกลางหาวจากภัยอันตรายต่างๆเรื่อยมาโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองนครกลางหาวประกอบด้วยพญานาคนาโคจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองฝั่งด้านทิศตะวันตกนายด่านทั้งห้า ที่ประจำอยู่หินห้าแท่งจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองฝั่งด้านทิศตะวันออก ซึ่งเปรียบเสมือนประตูทางเข้าสู่นครกลางหาว โดยหินแต่ละแท่งมีชื่อประจำตนดังนี้ แท่งที่หนึ่งหลวงปู่ฤาษีแท่งที่สองขุนศรีวิชัยแท่งที่สาม หลวงสมชายแท่งที่สี่หลวงจันทร์แท่งที่ห้าหมื่นสิงขอนปู่ฤาษีหมื่นสิงขอนหลวงสมชายหลวงจันทร์หลวงศรีวิชัยกลุ่มหินโขลงช้างสู่ความเป็นมาในปัจจุบัน บริเวณได้หน้าผาผาหัวนาคบริเวณจุดชมวิวผาหัวนาคจุดที่สูงที่สุดมีความสูงจำระดับน้ำทะเลปานกลาง เก้าร้อยห้า เมตร จะมองเห็นลักษณะของหินที่ยื่นออกมาคล้ายกับหัวพญานาคซึ่งอาจเป็นที่มาของชื่อหน้าผาแห่งนี้ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ชรบูรณ์และพื้นที่เบื้องล่างของอำเภอหนองบัวแดง และอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิได้โมกลุ่มหินต้นไทร
หลังจากทราบข้อมูลเบื้องต้นของนครกลางหาวนะครับ เราก็ได้มาตามรอยนครกลางหาวกันนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหินต้นไทรนะ ก็เป็นพื้นที่ของชาวนครกลางหาวที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ
เธอให้ผมซบที่ไหลเธอให้ผมซบที่ไหลถ้าวันหนึ่งนะเธอไม่อยู่แล้ว